สวัสดีค่ะที่นี่สำนักสงฆ์ภูนมนางนะคะ
3050
อุบาสกอุบาสิกาพี่น้องมันเยอะๆจะมีพิธีการยกช่อฟ้าประดับ ตรงมุกนะคะ อันนี้
6000
ไปดูกับคุณก่อนค่ะ
1560
เดินสะเท่เลยนะคะ เสียงแห้งเลยอ่ะแบบกินน้ำ
กินที่โน่นที่บ้านมีน้ำ
ที่นี่ทางเดิน
ที่บ้านมีน้ำกระเจี๊ยบ
ทางเดินเนิน จากภูนมนาง ตัวนิ่ม
คุณป้าบอกว่าอย่าไปที่บ้านได้ไปจริงๆเห็นไหม
ๆเห็นไหมล่ะ ก็เมื่อเช้าอ่ะ
ใช่
ตัวเองก็ไปรับเขาที่โน่นใช่ป่ะโอ้โห
ก็ผมก็ไปโดยไม่รู้ว่าผมจะได้ไปช่วยขนอาหารมาแล้วนะผมก็ได้บุญ
ใช่ป่ะได้บุญเสบียงบุญ ได้เสบียงบุญเนี่ย เทพบุตรสุดที่รัก เทพบุตรสุดที่รัก เทพธิดา
พูด
เทพธิดาบวกเทพบุตรสุดที่รัก
ชาติหน้าก็เป็น ที่ดาโดนเขาทำร้ายจิตใจ
ได้ขวัญเอ้ยขวัญมา
เราก็เป็น
อย่าไปแช่กับมัน มันต้องมีเสียใจบ้างดีใจบ้างใช่ไหมเราก็เลือกดีใจเด็จะไปแช่อะไรเสียใจมากมาย
ผมก็เลือกที่จะมาเป็นแบบนี้ไง
ใช่ไหม
ที่วันนี้ชุดผมสวยไหมป้า
สวย
สวย
แต่ยังไม่เต็มที่ก็อย่างนี้ก็ดูดีอ่ะ
ดูดีใช่ไหมไม่น่าเกลียด
ดูไฮโซ
ดูไม่น่าเกลียดใช่ไหม
ไฮโซของแท้ น่าเกลียดอะไรล่ะใครเขาไม่สามารถจะแต่งอย่างนี้ได้หรอก
ไม่ใครแต่งได้
นอกจากคนมีสไตล์
บุคลิกเราก็ต้องได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ ดูดีไปหมดเลยอ่ะ รวยรวย <laughs> เนี่ยหอมกลิ่นดินอ่ะหอมไหม
ตอนแรกหอมมากตอนแรกผมก็บอกยกเลิก
ชอบ รากต้นไม้
ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นแล้วจะยกเลิกหมดเลย
มา
เสียเปรี้ยวเสียอะไรกับยายปากยายป้าอะไรก็ไม่รู้
ใช่ แสดงว่ามีบุญวาสนาผูกพันกับที่นี่
ใช่
ท่านเลือกนะไม่ใช่ไม่เลือกนะ ท่านเลือกข้างบนนะท่านเลือก
ใช่
บ๊ายบาย ไปแล้วเหรอคะ
ได้ ก็เลยกำจัดคนไม่ดีออกไป
ใช่ใช่
เห็นไหมล่ะเขาจะกำจัดไหมล่ะเนี่ยแสดงให้เห็นเลยเห็นไหม
ใช่
เหมือนว่า
ก็เมื่อวานป้าแสงขึ้นไปข้างบนนะท่านคะขอความสามัคคีความรักความอบอุ่นความเข้าใจกลับมาสู่ดินแดนสำนักสงฆ์ภูนมนางแล้วเจ้าค่ะ แต่ไม่ได้ขอเลยขอแค่เนี้ย ขอให้ ผู้มีเมตตา มหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มาช่วยสร้างไหลอยู่
อ้าว
ไหลอยู่ ไม่ตัดด้วยก็บอกว่าชีวิตจริงที่ผสมผสาน ท่านผู้ชมคะเนี่ยได้กลิ่นดินนะกลิ่นไอดินนะบนภูเขาภูนมนางเนี่ย อธิษฐาน
ไม่ต้องไลฟ์แล้วมันจะถึงบ้านแล้ว
อืม
เดี๋ยวไปเริ่มใหม่
ใช่ ไม่ต้องพูดถึงมันเลยตัดไปเลย
อืม
ให้มันจมดินไปเลย ว่าเราเป็นคนดีใช่ไหมเราพูดอะไรมา
ไม่ดีอย่างที่ป้าพูดสีหน้า
เราอย่าไปแช่งเขาถ้าแช่งเราจะเป็นอย่างคำพูดเหรอ
ใช่สีหน้าเขา ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เนาะ
อะไร
คนนั้น
ใช่
สีหน้าเขาไม่ค่อยดี
อืม ใช่
ขึ้นรถไหมคะไม่เก็บค่าโดยสาร
ไม
จะถึง
่
นี่
จะถึงแล้ว
ไม่
ไม่เก็บค่าโดยสารค่ะ
ไม่
จะถึงแล้ว
<chuckles>
ผมก็อยู่นี่แหละบางทีพี่เว้นไปต่างประเทศผมก็อยู่บ้านมาเฝ้าบ้าน
ณเดชน์กับญาญ่า <chuckles>
เดี๋ยวผมไปเปิดประตู ไม่ต้อง
ณเดชน์กับญาญ่า <chuckles> <chuckles> มาเยี่ยมบ้านณเดชน์กับญาญ่า <chuckles> บ้านสวย <chuckles> มาชมวิมาน วิมานบนสวรรค์ ไปค่ะ ไปโลดไปโลดณเดชน์กับญาญ่าไปเลย <chuckles> น่ารักอ่ะ ป้าแสงเรียกณเดชน์กับญาญ่า <laughs> รู้จักกันมาตั้งโอ้ตั้งแต่ป้าแสงมาปฏิบัติธรรมปี54ใช่ไหมปีน้ำท่วมอ่ะ <laughs> รุ่นแรกรุ่นบุกเบิกแล้วพี่ตุ๋มก็มาปีเข้ามาด้วยปีที่2ใช่ไหมอยู่7คืน5คืน7 คืน9คืน
อืม เหรอ เฉาก๊วย เฉาก๊วยเฉาก๊วยอย่าเห่านะลูกนี่เฉาก๊วย
ไม่หาเราเข้ารู้กันเราเป็นญาติกันเฉาก๊วยอ่ะ
บานี่เฉาก๊วย
มาสวัสดีกันก่อน
เฉาก๊วย
มาดมกลิ่นกันก่อน มาดมกลิ่นก่อนนะคะ เป็นญาติกันนะไป
เฉาก๊วย
กี่ตัวมากี่ตัว
9 ตัว 10 ตัว
ฮะ
10 ตัวได้
โอ้พอๆกับพี่ติ่งเลย
มาจากที่สำนักมาสำนักสงฆ์ก็มา3-4 ตัวมาอยู่ที่นี่ 4 ตัว
นะ
ตายไปบ้างก็มี
เคยเจอพี่ติ่งไหมอะ
ฮะ
พี่ติ่งพี่หมออะ
ติ่งไหนอะ
เคยเจอกันไหม
ติ่งไหนครับ
พี่ชายพี่ตุ๋ม
อ๋อยังไม่เคยเลยฮะ
นะนั่นก็หมา
อืม
เทคนิคการแพทย์เลี้ยงหมา
อืม
หมาตั้งกี่ตัวไม่รู้ อยู่ที่พัทยา
วิวแล้วมันเป็นภูทับเบิกไงดอย
สวยค่ะ วิวสวย
นั่นแหละเจดีย์ภูทับเบิกสีแดงกลางคืนไฟสวยมาก
ใช่ ขอโพสตรงนี้หน่อยเนี่ยอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ช่างเลือกเหลือเกินนะว่าอยู่ตรงนี้ ภูทับเบิก สวยงามมาก แต่เห็นภูทับเบิก เฮาสวัสดีกันเหรอ เราเป็นพี่น้องกันนะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เสียงแหบไปแล้ว <laughs> เสียงแหบไปแล้ว มารู้จักกันหน่อย ฮัลโหล โอ้ยเหมือนเจ้าอานเลยอะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เป็นพี่น้องกัน อย่าหาวเลย
ไอ้แจ็คเกอร์มา
ไทเกอร์
นะป้าแสงมา กล้วยไม่เอาเฉาก๊วย
ไทเกอร์ แล้วมันก็ห่วงเจ้าของนี่
เออบอมันนั่นนะมันมองแมงมองแมงตามภาษามัน
แล้วมันก็ห่วงที่เนี่ย มันก็ห่วงอ่ะ
โอเลี้ยง
นี่โอเลี้ยงเหรอ
แสงมากินข้าวไปไหม
ก็เป็นญาติพี่น้องกันนั่นแหละ สู่ก็ได้
เนี่ยป้าแสงเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ลูก ลูกไอ้ให้แม่แนะนำนะลูกยายจัน
อื ม
ลูกเจจาน
ไอ้นั่นน่ะ
ลูกหาลูก
ลูกแม่จาน
ยายจาน
อื
จาน
ม
พี่น้องกันจำ
จาน
อืม
ยังสันจำ
รู้จักไว้ค่ะ
อืม
บ่รู้จักกันเนาะ เห็นมาแล้วคุณเม่น
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บุญนำพา เห็นไหม
อืม
คุณเม่นบินไปต่างประเทศก็ต้องกลับมาอยู่ตรงนี้
เว้ย
คนที่เป็นซาอุดิก็ต้องมาตรงนี้
มาเลียมือค่อย
ครับ
เนาะ
อืม
บุญนำพาใส่บุญไง
อืม
ทองแดง
แผลด้วยนะ
สายเหลืองแล้วคุณอ่านเนาะ เนาะ
ทองแด
ไผ่ซิโล
ง
เลี้ยงน้ำกระเจี๊ยบเดี๋ยวก่อน
ไผ่ซิโลว่า
แค่ฉันเข้าไม่ปีเด็กก็ให้อาไปเอากิน
มา
แม่ตัวน่ะ
ครับบ่
ไว้เฉาก๊วยไม่เอานะ
หาย
แล้วคุณอาก็ให้ขนมแซ่บๆไป
เฉาก๊วยไม่เอา ไม่เอานะลูก เอ
คุณอาไม่ได้มือเปล่าเลย
อ เฉาก๊วยนะ
เอาไปให้คุณแม่
นะเฉาก๊วยนะ
หวานต่อหวานพอกันแหนะ คุณอาก็สุดหวานคุณแม่หนูก็ใช่ที่ไหนแล้วใช่ป่ะไม่เบาอ่ะ
จัดการ
ยายอ่ะ
โอ้ยเฉาก๊วยไม่ได้มาลูกมา
เรียกเฉาก๊วย
เม็ดเม็ด
มาไม่ได้มามา
เนี่ย
เม็ดเม็ดไหน
โตเอ้ย
ไอ้นี่เฉาก๊วยเหรอ
มาลูกมาเฉาก๊วยไม่ได้มา
ขอแนะนำตัว
เมื่อกี้เรานึกว่าไทเกอร์
เออเฉาก๊วยหวัดดีสิลูก
ป้าแสงป้าแสงป้าแสง
หวัดดีป้าแสงสิ
น้ำกระเจี๊ยบครับ
เนี่ยมันมาเลียเขาเนี่ยทองแดงอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทองแดง
หวัดดีลุงหมูป้าตุ๋มสิลูกโอ
มารู้จักกันมารู้จักกันหน่อยพี่น้องกันนะตัวเฮาเป็นหยัง
้
ตัวหาไปเพื่ออะไรมันก็หนวกหูนะเจ้าที่รัก
อื
<laughs> เสียงแห้ง
ม
หวัดลงคอ
ตินโตอยู่ไหนตินโต
อากาศมันเปลี่ยนพร้อมนะครับเนาะ
เล่นกินข้าวเลยบอ
แม่ค่ะ
เขากินแล้วก็
มีไหม นะ
มันบอกคุณกินข้าวเมื่อกี้เนี่ย
กินแล้ว
คิวกินข้าวเลยไหม
เอาไว้กินเย็นเนี่ย
จะให้ทิวให้แม่
เนี่ย
เทวก็
แม่
เที่ยวกิน
กินข้าวเนี่ย
กินหรือยัง
กับยายยายไม่ยังไม่ได้กิน
นี่เชี่ยว
เอากินกับยายหมูจัด
เอาเลย
ชม
ให้แม่
ทำอะไรดี
แม่กับ
แต่คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อกินได้ได้ครับอ่ะ